หรือเปล่าอ่ะตรงนู้นอ่ะ
ไหน
ลงหลังบ้านอ่ะ
ฝังไม่ได้ฝังไม่ได้ฝังไม่ได้
มันมีตัวเปล่าอยู่อ่ะ
เจ้าเหรอ
เออตรงเนี้ยตรงช่องเนี้ย
ฝังไม่ได้มันติดเมือง
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยขอดูหน่อย แบ็กมาคอส
ฝังไม่เป็นหรอกถ้าฝังตัวเองอะได้อยู่ ไปเร็ว หาเครื่องบินใหญ่จะได้ไปเลทวงง่าย
อ่าอันนี้บ้านไอ้สวนนะ
ๆไหน
ตรงเจสี่อ่ะ
เจสี่ ฮะ
ริมน้ำเหมือนอ่าวอ่าวกูอ่ะ
ก็อยู่กับพวกปีเตอร์ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไปแวะไหมล่ะ
มันจะยิงกูอ่ะเด็ก กู
มีเอเคไหมเหรอ
กูเพิ่งไป เออ
ไว้หลังนี้มีคนว่ะอ๋อบ้านไอ้นี่บ้านไอ้นี่
โอ้บ้านใหญ่เหมือนกันนะที่ทำเล่นไป
โอ้โหบ้านไอ้ช้างไอ้สัตว์สะพานเหี้ยอะไรวะน่ะ โอ้โห สะพานไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูเปิดเซิร์ฟให้เล่นคนเดียวไหมบอกมาดิ เอาว่ะ โอ้โหใครจะบุกเมืองสร้างบิวรอบขนาดเนี้ย
โอ้ดูป้อมปืนดิอย่าอย่าเข้าอย่าเข้าไอเอสป้อมปืนเต็มเลย
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้เซิร์ฟ official นะเว้ยสัตว์ เออแล้วมึงเล่น official ว่าไปอยากอันนี้มันไม่ได้เซิร์ฟไอ้เหี้ยมันเป็นเซิร์ฟ เอาเลยเอาเลยแล้วแต่ เกิดแล้วปวดหัวเลย
อันนี้อันนี้อันนี้บ้านศิลา ยิงกูปะวะเนี่ยถ้ายิงกูอย่า
ไม่จอด
อะไร
แต่ลงไปล้วงบ้านได้ ตอนนี้กูหลังหาฮออยู่ช่วยกูมองหน่อย
เฮ้ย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 มันยิงสวนว่ะ
ฮอใหญ่ไม่เห็นมีเลยวะ
มันยิงว่ะ ที่บ้านใครอ่ะ อ๋อบ้านเรา
ฮอใหญ่อยู่ไหนวะ
อ๋อหอเจ้าหอใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อ่าเลี้ยวซ้าย ประมาณวิ่งไปทางร้อยสี่สิบ ตรงนี้แหละวิ่งไป ขวานิดนึง เนี่ยขวา ขวา
ไหน
ข้างล่างเนี่ย
เหี้ยอะไรหอพัง ล่างไหน
เอามันพังมันพังแล้วเนี่ย มันพังแล้วอ่ะ
แวะหลังนี้ป่ะ
บ้านใครอ่ะ
น่าไงบ้านพิง
นี่บ้านไอ้พิงไก่กัม นี่แหละบ้านไอ้พิงไก่กัมนี่ห้องเตานี่มึงดูเตามามึงดูเตามัน ดูเตามัน
อย่า อย่าไปทำร้ายเขาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวไฟแล้วบ้านเราดับไปเอา
อะไร
ไอ้เอส
ไม่พังหรอกไอ้สัตว์ ไงมึงก็ต้องมาเอาอยู่แล้วบ้านไอ้พิงอ่ะไอ้เหี้ยไก่จุกอ่ะ มึงไม่เอาไอ้จุกเหรอไอ้สัตว์ ฮะ
เออกูไม่ใช่ตอนวัยรุ่นแล้ว โอ้โหสิกรรมได้อะก็โอ้โหไป
เล่มาดูอะไรเล่เล่ไฟไม่มีแล้วมาดูเลย ตัดไฟไปแล้ว
โอ้ย โคตรเหี้ย
เฮลี่ มีของด้วยป่ะ
ไม่ลง
ไอ้ลี่เดี๋ยวกูลง
กูขับฮอไม่เป็น
มึงก็กดขึ้นแล้วมึงก็ตรงไปบนบ้านแป๊บนึง ถือไว้ก่อน
ไปเก็บของก่อน
มึงเก็บไปดิ ดิกระโดดเหยียบหัวกูหน่อย กระโดดเหยียบหัวกู กระโดดเหยียบหัวกูให้กูดิ้นลงไปอ่ะ ดิ้นอีกดิ้นอีก ดิ้นอีก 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 ข้างหลังดิเหยียบข้างหลังดิ เหยียบข้างหลังไม่ใช่ข้างหน้ากู
จะรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่นแหละนะก็ได้แล้วเหยียบหลังหัวกูอะหลังหัวกูอะ
เออ
เร็ว
กูเป็นโรคกลัวความสูงกันด้วย ไอ้เหี้ย
เออ วิลลี่ของเยอะไอ้เหี้ยของบานเลยสัตว์ไอ้ลี่ระเบิดเออ
ใช่เหรอ พี่
ของบานเลยเหี้ย ไอ้ลี่ปืนระเบิด รีบเก็บได้เปล่า กูโยนได้ป่ะทีละชิ้นอะ
มาหนึ่งมาหนึ่ง
หรือว่ากูลงไปลากบ้านมันได้ปะวะ
เออโยนมาดิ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 
เดี๋ยวรับนะ
เออ ไม่ได้
เอา
ได้ละ
อ่าคอยโยนทีละชิ้น
ได้ละ
โยน
ได้ละ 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 เฮ้ยเต็ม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 
เอาออกไปก่อนไอ้สัตว์เร็วๆเอาของกากๆออกไป
หนึ่ง
หรือว่ามึงขับฮอไปก่อนค่อยไปรับกู เอาของไปเก็บก่อน
ขับฮอเหี้ยอะไรกูขับไม่เป็น
กูออกไปได้แล้ว
อะ
หมดยัง
อ่ะ ขอมาหนึ่ง มาหนึ่ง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 
เต็มเปล่า
อ่ะมา
เอาไป ตรงนี้ถ้าครบ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยไม่ได้ เอ้ย
หมดยังเต็มยัง
เต็มแล้ว
งั้นมึงขับฮอไปก่อนเลยไป ตรงไปอะขับไปกด ดับเบิลยู แล้วตรงไปบ้านเราตายช่างมัน ลงไปดูข้างล่างก่อน เอลี่
ใช้เมาส์ได้ไหม
ได้อีกแล้วได้สไนด์ด้วยเอลี่เอาสไนด์เปล่า ไปแล้วเหรอ
เต็มแล้ว
เออไปเลยไปเลยเร็วเร็วไปเลยไปเลยไป ไอลี่ ไอโฟงมาช่วยหน่อย
เอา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 เดี๋ยวเอาของเก็บก่อนแป๊บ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  เอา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 
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวครบมันพลาดได้ไม่ต้องกลัว
ก็กูบอกมึงแล้ว
เดี๋ยวครบไปอยู่
ว่ากูขับพอไม่เป็นไอ้เหี้ย
ไม่มากด W ไอ้เหี้ยแล้วก็เลื่อนเมาส์ไอ้สัตว์แล้วมึงตายตรงไหนอะ ลี่ใช่มึงมั้ยน่ะใครเก็บอยู่อะ
ไม่ใช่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 เก็บค่าเลยค่าเลย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ละมันเก็บของละ
เก็บของกูนะ
อืม
ทนายด้วยตัวเต็มด้วยทุกอย่างเลย
รถหนึ่งวิ่งละหนีละ หนีละกูหาไม่เจอละ อยู่หลังเขาอะ กด W แล้วค่อยไอ้นี่เมาส์มึงขับไม่ได้เลยเหรอ
ก็กูบอกกูขับไม่ได้ให้กูลงไปยังง่ายกว่าไอ้สัตว์
เอ้ยเอ็กกินกูหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ มันจะไปบ้านเอ็กเร็วๆของเต็มเลยนะเว้ยคือเยอะมากอะ วิ่งแล้วไปบ้านเอ็ก
ให้กูทำยังไงอ่ะ
ตาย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 
เผลอเผลอพวกเอสหรือเปล่าน่ะ
มันตายใช่ไหม มึงคบไปก่อนนะ
เออ
กูกำลังไป
ข้างล่างบ้านกำลังมา บ้านในกำกำลังมาหากู ต้องเอาปืนมามึงพวกมึงต้องมาให้หมดเลยตะกี้มา
ได้ได้ได้
มันตายรัวๆอะไรพวกมันอะ
มันขับฮอหนีไปอ่ะ
ศพมันยังอยู่ ฟงฟงฟง
ช้าแล้วว่ะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไปมีตัวมีตัวขับฮอหนีนั่นมันที่ตัวเอาของไปปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้กูนะนี่กูนะกูกำลังขึ้นไป
นี่ลี่อยู่อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงเก็บของอยู่
ตัวตัวเต็มนะตัวเต็มถือ
โดนโดนโดนตายตายตายลี่ตรงนี้เต็มเต็ม อยู่กลางถนนหน้าตรงถนนหน้าตรงถนนนะมึงไปเอาตรงถนนก่อน พวกเอ็กตายแล้วพวกเอ็กตายแล้ว ตรงถนนตรงถนน
นี่มานะมานะมานะ
เชี่ยกระสุนไม่มีสัตว์เอ้ยกระสุนได้ไม่กี่นัดว่ะ กลางถนนเห็นป่ะเพื่อน
ไม่เห็นไม่เห็นแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่กูยิงกูยิงอยู่กูยิงอยู่ ฟงไปเก็บกลางถนนดิ
ไปไปกำลังกำลังวิ่งขึ้นบ้านกำลังวิ่งขึ้นบ้านแป๊บนึง
ขึ้นบ้านไหนวะ
มองไม่เห็นมองไม่ใช่กำลังบ้านที่อยู่เนี่ยแหละ
เวรกรรม
มันไม่รู้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะจุดไม่รู้จุดอ่ะ
อยู่ อี แปด
อันนี้กูนะ
อี แปด อ่ะ อีแปด
รีบกลางถนนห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 นนตรงไปเลยตรงไปเลย
อันนี้พี่ดีใช่ไหม
ไอ้กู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 
ไปอี แปด ตรงไปตรงไปข้างหน้าตรงไปข้างหน้า ตรงไปถนนหน้าถนนข้างหน้ามึงอะ ตรงไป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 กูโคบ้านเอ็กอยู่
ของกูเต็มตัวเลยนะตอนนี้ของกูเต็มตัวเลยนะ
นั่นน่ะตรงไปฟงเนี่ยมันเก็บของอยู่ฟงฟงยิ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 ง
มองไม่เห็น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 
นั่นน่ะอยู่กลางถนนเลย วิ่งแล้ว
ซ้ายขวา วิ่ง
ตาย
วิ่งข้างล่างบ้าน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 
ล่างบ้านล่างบ้าน เห็นแล้วเห็นแล้ว แตกตายตาย
กำลังวิ่งไป
แจ็คกี้มึงไม่ต้องกำลังมึงต้องมาเลยไอ้เฮียมึงช้าเขายิงกันชิบหายเลยของเยอะ
มึงช้าแล้วแจ็คกี้มึงช้าแล้วมึงช้ามากเลยมึงช้ามากเลย
จะถึงแล้วครับพี่
มันเก็บตัวบนไปแล้วฟง
ข้างล่างบ้านมีของอีก
ล่างบ้านมีของให้กูดูให้อยู่
ตอนนี้ ตอนนี้ของกูเยอะมากนะ ของกูเต็มตัวเลยนะ
ตอนนี้ต้องดูตรงไหนตอนเนี้ยตอนเนี้ย
เก็บแล้วเก็บซีมีแล้วเก็บซีมีแล้วเก็บซีมีแล้วรีบรีบไปก่อนก็ได้ถอยไปก่อนก็ได้ถอยไปก่อนก็ได้
ตาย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 ไม่ตาย
บนบ้านยิงผมพี่บ้านซ้าย
เออเออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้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 แจ็คกี้
หนีไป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 
ไปไปไปชิดขวาชิดขวาชิดขวาบ้านนี้บ้านนี้มีเซมิ
ชิดขวานะพี่ชิดขวานะ
เก็บไปแล้วมัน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 เก็บโอเคโอเค
บ้านบ้าน ยังไม่เก็บยังไม่เก็บกูกูยิงมันตายกูยิงมันตายตรงนี้
เอ้ยผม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 นะผมผมอ้อมเข้าด้าน
ตายตาย
โอเคโอเคโอเคนั่นนั่นนั่นแหละซ้ายบ้านมันอ่ะโอเคโอเค
ซ้ายบ้านมันนะ
ดูหลังให้กูด้วย แจ็คกี้ตายไหม
ไม่ตายพี่ไม่ตายครับไม่ตาย
เก็บปืนมายังเก็บปืนมายังเก็บปืนมายัง
ตรงไหนครับพี่
ไอ้โชว์ไอ้พวกเก็บมันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
ได้เซมิแล้วได้เซมิแล้ว อุ้ยเฮียเดี๋ยวมัน
อุ้ย
อืมกูเอ้ย
รีบมารีบมาพวกรีบมา
มาดูบ้านล็อกหน้าบ้านหน่อยมันใกล้ประตูบ้านมันมากเลย
มันมีบ้านเอ็กอ่ะ
เอ็กตายแล้วเอ็กตายแล้วโดนยิงตายแล้ว
กูจะวิ่งวิ่งข้างล่างนะกูจะอ้อมไปดักนะ
โดนยิง ผมตายผมตายพี่
ต้องไปเก็บของก่อนมึงเอาของไปเก็บก่อนเลย ขอยฟงไปตายเต็มไหมน่ะ
เต็ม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 ถอยพวกแต่เต็ม
กูเล่นกับพวกมันบนบ้านอยู่เร็วๆมีเวลาไม่เยอะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เร็ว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 
มีเวลาไม่เยอะมีเวลาไม่เยอะ
ไอ้เหี้ยลูกกับดัก double
ระวังมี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 กับดัก
นี่
shotgun อะ
พวกมึงโดนกับดักช็อตกันหมดเลยเหรอมึงไม่เห็น
ใช่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นจริง
รีบมาเร็วอยู่นานไม่ได้
ตายสอง
ของกูเต็มตัวเนี่ยฮัลโหล
กูยิงพวกมันบนบ้านอยู่
กำลังไปพี่กำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป
ไม่ใช่กูไม่หมายถึงมึงหมายถึงไอ้ฟ้องไอ้แจ็ค
วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่ครับ
กระสุนไม่มีด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ฟ้องมึงก็ไม่เห็นกับดักดับเบิลเหรอทำไมมึงไปวิ่งไป
ไม่เห็นไม่เห็นจริงๆเมื่อกี้ไม่เห็นจริงๆไม่เห็นจริง
ดุ้งเลยผมอะ
สองคนโดนกับดักดับเบิลหมดเลยอ่ะ
นี่กูโยนของให้มึงได้ป่าวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูยังเก็บไม่ได้กูเข้าใกล้บ้านมันไม่ได้
ฟงได้ยัง
ๆไม่ไม่กำลังไปกำลังไป
ถึงยังแจ็คเก้เร็ว เราโดนล้อมเราโดนล้อม
วิ่งอยู่ครับพี่
มีสองตัวลี่ข้างบนบ้าน กูกระสุนกูหมดละหมดละ ลูกกระสุนกูหมด เหลือสองนัดละ กับสี่นัด
เอ้ยถึงยัง
โดนหนึ่ง
วิ่งอยู่ครับพี่
กระสุนกูหมดละเกลี้ยง
ประตูบ้านเปิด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 
ฟงของมึงเยอะมากเลยปะ
ประตูบ้านมันเปิดหลายบ้านได้
ไม่มีแค่ชุดเต็มมีชุดเต็มมีชุดเต็มเต็ม
ตาย
เสียดายว่ะประตูบ้านเปิดหลายบ้านได้
มีเนี่ยแหละ
กูโยนของทิ้งนะกูโยนของทิ้งนะ
เออเอ๊ะไปหลายบ้านมันได้เลย
ไหลไม่ได้กูไหลไม่ได้กูออกไม่ได้ กูไหลยังไงกูติดอยู่ข้างบนไอ้เหี้ย กูโยนของทิ้งเนี่ยข้างบนเนี่ย
ไอ้ไอ้เหี้ย
ถึงแล้วพี่ถึงแล้วพี่
ไอ้เหี้ย
พี่สมชายอยู่กับผมพี่พี่ลี่
เข้าในบ้านแล้ว กูติดบ้าน กูเล่นได้แค่นี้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 แล้ว กูติดบ้าน
อ่ะแล้วผมอยู่ข้างล่างละ
มึงต้องเก็บของและถอยออกไปให้หมด
มา มานี่เก็บของไอ้ไอ้นิกกี้เก็บของในบ้านได้เข้าไปในบ้านได้ระวัง
เข้าเลยนะพี่
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเก็บเก็บเก็บปั๊บเก็บปืนในบ้านอ่ะ เห็นบ้าปืนบ้าเห็นปืนมาเอื้อมเอื้อมมือไปเอื้อมมือไป
ผมนะผมนะผมนะนี่ผมนะ
อ่าอ่าเก็บของเก็บของนี่กระสอบนี้ก่อน
โอ้ยโอ้ยเฮีย
ได้เลยพี่
บ้านนู้นยิงว่ะครับเนอะพี่
มึงต้องหนีมึงต้องหนีเก็บของหนีรีบไม่โลภไม่โลภไม่โลภหนีเหอะหนีเหอะเชื่อกูแล้วค่อยมาเล่นใหม่ค่อยมาเล่นใหม่จบ
อ่าหลบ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 มานี่
จริงๆมึงเชื่อกู
เอ้ยมามาพี่ซ้าย
กูบอกแล้วให้หนีเหอะ
มันตาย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 
หนีเหอะ
เอาเอาพวกยิงผม
เฮ้ย
เอ้ยให้ยิงกันเองคุย
ไม่มึงหนีเหอะแล้วเอาของ
ไม่มันไม่เห็นจุดไงมันไม่เห็นจุด
ไม่เป็นไร
ไปเก็บมันจะเล่นเล่นเล่นได้แบบไม่เสียดายของตอนนี้มึงเล่นของกันเต็มตัวเลย
ไม่เป็นไร
ของกูเต็มมากอ่ะ
ใช่ต้องหนีก่อนต้องหนีก่อนแล้วค่อยมาใหม่เติมได้แป๊บเดียวกูเล่นอยู่เนี่ยกูเล่นอยู่กูตายแล้ว
ไม่ใช่อะไรหรอก
มึงต้องไอ้นี่ก่อน ถอยมาก่อนตอนนี้มันขึ้นบนบ้านได้แล้วมึงทำอะไรไม่ได้แล้วนะกูบอกให้